หยิ่น อานันท์ CEO ขายสร้อยสุดหล่อ ยอดขายสุดปัง ดันแฮชแท็ก ANWYLL ทะลุเทรนด์ หยิ่น อานันท์หว่อง CEO หน้าหล่อ ทำสร้อยขายแค่ไม่กี่นาที หมดเกลี้ยงแล้วจ้า ดันแฮชแท็ก ANWYLL ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทำไม่ทันขายไว้รออุดหนุนกันต่อไปเลยจ้าสร้อยสวยคนทำขายก็ชื่นใจ อีกบทบาทหนึ่งของหยิ่นที่แฟนๆ พร้อมกัน support ตลอดทุกชิ้นงานเลยทีเดียว สดใสและน่ารัก นอกจากงานในวงการแล้ว หยิ่น อานันท์นางแทน CEO ผลิตสร้อยมาขายแล้วจ้า สดใสแบบหยิ่นมีหลายแบบให้เลือกสรร เปิดขายวันแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ทำเอาแฟนๆ ตื่นเต้นจนฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์แฟนๆ อุดหนุนกันหมดแล้วจ้า ภายในไม่กี่นาที ใครสนใจก็สามารถติดตามได้ใน ไอ จี anwyll dot co ของ CEO หยิ่นได้เลยจ้า ขายเอง ไลฟ์เอง เป็นนายแบบเอง ยอดพุ่งกระจายเลยจ้า